อ่ะคราวนี้นะครับ เรามาดู ตัว วาล์วนะนี่มอเตอร์เป็นมอเตอร์เปิด เปิดวาล์วมี จากจีนนะครับมี อ่าสามเส้นนะ มีสามเส้นก็มีไฟบวก แล้วก็ สลับขั้วของ ไฟลบเข้าสองอันนะครับ ซึ่งจะมีสายอยู่ด้วยกันนะครับ มี สามเส้นนะครับ สีเหลืองสี เหลืองนี้ เป็นบวก น้ำตาลน้ำเงินนะครับ ก็มีสามเส้นนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบดู อ่ะคราวนี้จะเห็นว่า ผมมีไฟ สิบสองโวลต์นะครับ ไฟสิบสองโวลต์ ก็ข้างในเป็นบวกนะข้างในเป็นบวก บวกสิบสอง แล้วก็ ตัวนี้ข้างนอกเป็นลบนะครับ ถ้าเราแตะลงไป แสดงว่าตัวนี้มันหมุนสุดแล้วนะครับน่าจะหมุนสุดแล้ว เอาอีกเส้นหนึ่งมาแตะดู เนี่ยมันก็อันนี้เป็นการเปิดนะ เปิดวาล์วน้ำนะครับประมาณสิบห้าวิ นะครับ สิบห้าวิ คราวนี้ก็ปิดปิดก็ต่ออย่างนี้ นะ ปิดประมาณสิบห้าวิเดี๋ยวจะมี limit switch ไปตัดนะครับ จ่ายไฟนี่ก็ไฟตัดละนะครับนี่การเปิดไฟนะการเปิดวาล์วนะ เป็น ในลักษณะนี้ นะครับ วาล์วนี่เป็นวาล์ว หกขุนนะครับ ก็มีไฟ นะครับ อยู่อย่างนี้คราวนี้เราจะไปต่อ นะจากวงจร นะครับจากวงจรของเรา นะครับ อันนี้เป็นไฟ ไฟสิบสองโวลต์นะครับไฟสิบสองโวลต์ ไฟบวก ไฟลบ เราจะต่อให้ควบคุมนะฮะ ไปต่อควบคุมตัวนี้กาวนะ อ่าเดี๋ยวต่อเราดูครับ สาย สีน้ำเงิน ถ้าไม่ถูกก็กลับขั้วเอานะครับ แล้วก็สีน้ำตาล นะครับ คราวนี้ส่วนสี สีเหลืองนะครับ สีเหลืองต่อ ต่อไฟเข้าไป นะครับก็จะเห็นว่า เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ คราวนี้ก็เสียบไฟเข้าไปนะครับ เสียบไฟเข้าไป แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเปิด นะเปิดอยู่ถ้ากดปิด นะครับ นี่ปิดละนะครับปิด นะครับก็เปิด ครับในในส่วนนี้ในบอร์ดจะเห็นว่าควบคุมได้ถึง นะ ก็สี่ตัวนะครับเปิดปิด คือถ้ารีเลย์เปิดปิดนะต่อวงจรนี้ ก็จะได้นะครับ ตัวอื่นก็ เหมือนกันนะครับ แต่นี่เราต่อไว้ตัวเดียว นะเปิดได้ปิดได้ อันนี้เปิดแล้วก็ ปิด นะครับ